6 พฤติกรรมเสี่ยงอันตรายเวลาขับรถสำหรับผู้หญิงมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ 6 พฤติกรรมเสี่ยงอันตรายเวลาขับรถสำหรับผู้หญิงมีอะไรบ้าง ข้อ 1 ครับ แต่งหน้าระหว่างขับรถ การแต่งหน้าระหว่างขับรถไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะจะทำให้ละสายตาจากการขับรถไปส่องกระจกที่สำคัญเครื่องสำอางอาจหลุดหล่นไปติดเบรกหรืออื่นๆ ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้เลยนะครับ ข้อ 2 ครับ ใส่รองเท้าส้นสูง หรือถอดรองเท้าเวลาขับรถ การใส่รองเท้าส้นสูง จะทำให้ไม่สามารถเหยียบเบรกได้เต็มฝ่าเท้า แต่ถ้าถอดรองเท้าเวลาขับรถ อาจจะทำให้รองเท้าไปติดขัดเบรกหรือคันเร่งได้ ส่งผลให้เบรกหรือเร่งไม่ได้ จนเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ครับ ข้อ 3 ครับ ไม่สนใจไฟโชว์เตือนบนหน้าปัด เพราะไฟเตือนบริเวณหน้าปัด แจ้งว่ารถกำลังมีปัญหา หากปล่อยไว้เป็นเวลานาน ไม่นำรถเข้าตรวจเช็ค อาจส่งผลเสียหายร้ายแรงกับเครื่องยนต์ได้ หรืออาจทำให้เสียค่าใช้จ่ายที่สูงตามมาได้ครับ ข้อ 4 ครับ วางสิ่งของหรือขวดน้ำบริเวณที่นั่งฝั่งคนขับ เมื่อรถยนต์เคลื่อนตัวอาจทำให้สิ่งของเหล่านี้กลิ้งไปติด หรือขัดขวางการทำงานของเบรกจนเบรกทำงานไม่ได้ครับ และแผ่นยางปูพื้น ควรวางให้เหมาะสม ไม่กดทับแป้นเบรกจะดีที่สุดครับ ข้อ 5 ครับ เล่นมือถือ ดูหนัง หรือฟังเพลงดังจนเกินไป เพราะจะทำให้เสียสมาธิในการขับรถ เพราะมัวแต่ละสายตาไปเล่นมือถือหรือดูหนัง การที่เปิดดังเกินไป อาจจะทำให้ไม่ได้ยินเสียงสภาพแวดล้อมรอบๆตัว อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ ข้อ 6 ครับ กินอาหารหรือขนมขณะขับรถ เพราะการทานอาหารหรือกินขนมขณะขับรถ จะทำให้ต้องใช้มือหนึ่งในการกินอาหาร และอีกมือหนึ่งในการขับรถทำให้จับพวงมาลัยได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระดีๆ ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ